มาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ใหญ่เลย 3-4 ขีด นี่ มาแล้วครับผม
โอ้
<laughs> เฮ้ยสวยครับผมนี่กินนานแล้วเนี่ย ครับผมพี่น้องครับผมสวัสดี FC ท่านนะครับเรื่องมือนี้อยู่ลพบุรีครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ไหมลพบุรีครับผมมื้อนี้พามาเลาะเบ็ดปลาไหลเขาครับผม ตอนใส่ไปแล้วเด้อบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเพราะว่ามาผู้เดียวครับผม มันบ่สะดวกครับก็ฟ้าวใส่เลยที่แล้วฝนมันคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่ตกเนาะแต่บ่ตกครับมื้อนี้เขาจะพาเลาะเลยจะพาเลาะเบิ่งหลังแรกเลยครับผมมันดึงแล้วพี่น้องมันดึงแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยเดี๋ยวตั้งกล้องเลยครับมื้อนี้เอามา กับขาตั้งกล้องนะ มื้อนี้มาคนเดียวครับมีปีศักดิ์มานำคนหนึ่ง พานศักดิ์เข้าครับผมนางอยู่ผมเป็นกำลังใจครับผมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหลังแรกเลยครับผม นี่ครับผมอยู่นี่นะอยู่นี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งครับว่าเป็นไงนี่ นี่ตรงนี้ ทางนั้นบ่กินใส่ที่ ค่อยดึง ดึงครับผม
โอ้ยใหญ่หัวเฮ้ย
ดึงลงน้ำ ได้เสียบใส่ ตัวอะไรวะ ตกใจหมด นี่ไง ตัวแรกมาแล้ว นี่ ตัวแรกเรามาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ดึงขึ้นมายวงเลย ปลามันตัวเล็กนะผมจะไม่ค่อย เบ็ดทะลุปากครับ ตัวน้อยต้องระวังครับผม ไม่เสือก นี่ ใส่ต้ม <laughs> ใส่ต้มครับผมพี่น้องนี่ เอามาละตัวแรกเดี๋ยวจับกัน เฮ็ดถุงเรียกถุงมาผมใหญ่นะพี่น้องไอ้เพิ่น นี่ครับ เดี๋ยว ตัวเล็กกิน ใส่ไว้ใหม่ครับผมเผื่อมีตัวใหม่มากิน
ไม่แน่ไม่แน่
เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วแหละ เหยื่อตับไก่นะครับนี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่ครับ เกี่ยวเบาๆ นี่ครับ เรียบร้อย เราก็จะใส่ไว้ต่อ ที่เดิมเนี่ย โอ้ จมลึกลงไป <laughs> เปียกเลย ไม่เอา ไปต่อครับนี่ มาทางนี้ นี่รูนี้ยังไม่เอาครับผม นี่พี่น้อง รูนี้อย่างดีอย่างสวย ยังไม่เอา รูนี้ก็ยังไม่ดึงครับนี่ ดึงไม่ดึงวะ เอ๊ะ ไม่เอา ยังไม่เอาครับผม เดี๋ยว ยังอยู่ ยังอยู่ มันรูเดียวกันเปล่า สามรูเนี่ย ยังไม่เอาไม่เป็นไรนี่ แต่รูนี้เอาเลยครับผมนี่ เห็นไหมเนาะ รูนี้เอา เดี๋ยวตั้งเบิ้งครับผม เสียเวลาเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้เบิ้งต่อเลยนะครับนะ เดี๋ยวยาวเลย เดี๋ยวเราไปตัดต่อที่หลังนะครับผม นี่อยู่นี่เลย ผมจะดึงให้เบิ้งครับ เอาแบบไหน นี่ ดึง ดึงไหม เดี๋ยว มันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะพี่น้อง สู้ สู้ พี่น้อง สู้ สู้มือ สู้มือ ยอมขึ้น มาลูกมา นี่ครับผม มาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ ใหญ่เลย 3-4 ขีด นี่ มาแล้วครับผม ว้าว เหลืองอยู่หุยวะพี่น้อง นี่ อะไรก็ไม่บ่บัดนี่ นี่ครับ แจ๋วครับ เรียบร้อย แจ๋วเลยครับผม มา มาแล้วเจ้าของรูนี้ แจ๋ว อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูกอ่ะ เดี๋ยวครับพี่น้อง เอาเก็บปลาครับ ไปต่อครับพี่น้อง เบิ่งเขา <laughs> กำลังมันดึงๆ เนี่ย แต่บ่ได้ใส่เบิ่ง นี่ยังบ่ออกครับ นี่งูงามเลยครับ ไปเบิ่งคนขาบงู บ่ธรรมดาเลย งูหลายครับพี่น้อง ที่เห่าอยู่ นี่ อันนี้ที่ตึงๆ ครับเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งกันนะ มีตัวปะ นี่นะครับนะ อาจจะดิ้นเนี่ยก็จะว่ากันได้ครับนะ มันอาจจะเป็นสีตึงๆ หน่อย โอ้ย มันมาพี่ครับ นี่ ไปวะ ปลาค่อปลาเข็งนะพี่น้อง โอ้ ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อ <laughs> ปลาค่อน้อยพี่น้องเอ้ย ปลดได้บ่น้อเนาะ ปลดบ่ได้ครับ ตัดเลยครับ นี่ ปลาค่อน้อยครับผม อ่ะ เก็บปลาครับ โอ้ ปลาค่อน้อยเว้ย ครับผมพี่น้อง มาลุ้นหลังนี้ครับ แน่นเปี้ยเลยกัน ไม่รู้ปลาอะไรกิน แน่นเปี้ยเลยนี่
ต้องมีปลาสิ ไม่มีปลาได้ไงวะ
ไปทางไหนอ่ะ เมื่อกี้ ผมเก่าก็มี นั่นน่ะ เข้ารูไหมวะ
ดีๆ
ไปทางนี้
ข้าง
ตรงนี้ ไหนวะ
อยู่ปะล่ะ
กินขนาดนี้น่าจะอยู่ โอ้ อยู่เว้ย ตัวใหญ่เว้ย เรียบร้อยพี่น้อง เบ็ดทะลุปาก กินไม่ลึก โอ้
ตัดเลย
โอ้ ครับ
โอ้
เฮ้ย สวยครับผมนี่ นี่กินนานแล้วเนี่ย
โอ้
มันดิ้นมันพันเห็นไหม
พัน
มีรอยมันพันนะครับ
หญ้า
แล้วกินไม่ลึกเลย เบ็ดปลายปากนี่เอง เห็นไหม ก็ตัดให้เขาครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ อื้อหือ
ตัดยัง
ไปครับผม เก็บปลา เรียบร้อย นี่ครับผมเอาหันหนาวดูพี่ นี่พันศักดิ์เข้ากันไปด้วย <laughs> วันนี้มาใส่เบ็ดใกล้ไหมครับผม ไปเป็นเพื่อนครับผมเอาพัดไป กินไหม กินไหม มันดึงว่ะ ดึงต้องตึงนี่หลังนี้กินหรือเปล่านี่ลูกพี่ ฮะ กินนะนี่หลังนี้ก็กินนี่ นี่ แน่นเปี้ยเลยครับเนี่ย โอ้กินเลียงเลยวะ หลังโน้นก็กินเหรอ เอ้าเดี๋ยวได้เรื่องครับ
งุ้มเลยนะ
ฮะ กินใช่ไหมเดี๋ยวดูหลังนี้ก่อนนะนี่ เดี๋ยวตั้งกล้องนี้ก่อน เดี๋ยว ดูดิ โอ้กินจริงเลย ยังพี่ยังหลังนี้
มุกเลย
นี่ดูตรงนี้นี่
หัวงั้นนะ
ดูตัวนี้ อ่ะขออนุญาตตั้งกล้องนะครับนะ มา กินพันสองเลยเหรอวะ ไม่แน่ไม่เอานะเนี่ย
ดูไอ้นู่นน่ะ ได้4-5 ตัวแล้ว ฮะ กินเลยแหละ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้อะไรน้อย ใส่ต้ม ใส่ต้มครับ โอ้ ต้มกระดูกกรอบเลยเนี่ย
ได้ตัวละโลตัวนึง
เก็บปลาครับผม หลังนี้เอาเลยพี่น้องนี่เฮ้ยเอ้า ทำไมขึ้นมากันอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีตัวแล้ว แต่มันคายไปครับผมเดี๋ยวเอาไหม โอ้บรรยากาศดีว่ะ <laughs> ย้อนแสงมืดนิดนึง อ่ะมานี่ รูนี้เป็นรูนะผมว่าผมล้วงเจอรูเนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับผมเอาพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเช็คให้เบิ่ง เอาจริงมาเดี๋ยว สั้นๆนี่นะพี่น้องขอไปนี่ โอ้แน่นติ๊กจาน แน่นเปี้ยเลยเดี๋ยว เอามาเบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง แน่นเปี้ยเลยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันดึงไปทางไหน ดึงเข้ารูนะมันรูนะตัวเนี้ย
โอ้
อยู่ในรูจริงจาน อยู่ในรูครับผม ดูก่อน
โอ้
นอกรูครับผม โอ้ออกนอกจริงด้วย
เนี่ย
ยังไม่ตุย ยังไม่ตุยครับผมเพื่อนๆแต่พอมันบอกมา ใช่ละ ตัวใหญ่เลยบ่ ตัวใหญ่ไหมป๋า ตัวใหญ่ปะ 4-5 ขีดได้
โอ้
หัวมันอยู่ไหน
ยังไม่ขึ้นเลยเหรอโอ้ขึ้นเลย
3-4 ขีด
ขึ้น โอ้
นี่สวยงามเลยครับผมพี่น้องเหลืองอีหุ้ยปะ
3 ขีดสบายสบายตัวเนี้ย
3 ขีดเลย
ได้
พัดจานใหญ่เลยครับนี่ เอาเรียบร้อย แล้วแทงเจอหอยมันกินหอย นี่ เรียบร้อยครับมาตัวที่5ที่6เขาแล้วนี่ โถ เอาหน่อยลืมกบกล้องเอามานี่ นี่ก็ดึงเนี่ยครับผม ดูนี่มีตัวป่ะ แต่ถ้าดึงนี้ไม่น่าพลาด พูดเลย
นี่วะ
ไม่น่าพลาดป่ะท่าน น่าจะอยู่นะ ไหนวะ ไปใส่ละ โอ้นี่ไง ใส่ต้มอีกแล้ว
ตรงนี้
สองตัวขีด ใส่นี่มันใส่ต้ม เนี่ย
โอ้แจ๋ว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 
ต้มเลย
เออ
จะต้มแน่วันนี้ หลังนี้ดึงครับผมมาดูกัน จะมีตัวไหม กล้องก็โยกแยก นี่ครับ พูดมันไปนู่น นี่ นะ ไปที่ไหน
เห็นป่ะ
มีตัวเปล่าวะ นี่ไงเหลืองอีหุยเนี่ย
อืม
โอ้ใช้ต้มเยอะเลยนี่ครับพี่น้อง ใส่ต้มตัวเล็กต้องคอยระวัง เบ็ดทะลุไม่ได้ครับ ทะลุปักมือเราอีก
โอ้โห
แจ๋วไหม
แจ๋วครับ
ต้มเลยนะ อย่างนี้กระดูกไม่แข็ง เก็บปลาครับพี่น้องครับพี่น้องหลังนี้ดึงอยู่แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เป็นยังไงทางกันยังทางนี้ดึง อันนี้ดึง หนังชอบไปนะ ไปทางไหนวะ
นู่นข้างล่าง
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ FC คอยไมลพบุรีครับผมสวัสดียามเช้าครับผมมื้อนี้ เอาในเวลาครับผมมื้อนี้ครับ สิพามายามเบ็ดปลาไหลนะครับเนาะมื้อ ใส่ไปเมื่อวานนี้นะครับเนาะเมื่อวานก็ยามไปแล้วก็ได้อยู่ประมาณสัก2 กิโลกว่าๆครับผมเฮ็ดแล้วเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งกันครับเช้านี้ว่าสิได้จักตัวนะครับเนาะ <laughs> สิมีตัวใหญ่ให้เราได้บ่ลุ้นบ่ครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกเลยครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับหมายครับเป็นที่นะครับเด้อมันกำลังวานของใหม่ มันก็สิมาล่องน้ำไหลลงร่องนี่ครับ ที่ผมใส่เนี่ย นี่ครับเป็นหมายครับไปใส่ไปหอดพูนครับผม มาเบิ่งกันเลยหลังแรกเขานี่ นี่ครับ ดึงนี่ครับเมื่อวานบ่ดึงแต่ว่าตอนนี้ดึงเลยนี่ นี่ครับผม แล้ว <coughs> โอ้ เดินปิ๊กเลย เอาเดี๋ยว ติดกล่องก่อน มาเบิ่งกันต่อนะครับผมมาเนี่ย ว่ามันเป็นปลาอย่างกิน โอ้ เนี่ย ติดเลย งามอยู่ ตัวแรกครับ เรียบร้อยครับนี่ อ่ะ ประเดิมตัวแรกมาแล้วครับผม จัดไป เอานี่ เฮ้ย มาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้เขามีเบ็ดจักหลัง ตรงนี้ บ่เอา โอ้ ที่นี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้เอาบ่ เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง มิดจีรีเลยครับหลังนี้ คน โอ้ย เข้าไปครับหลัง ติดหลังนี้ ติดหลังนี้ เมื่อวาน อู้ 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 เกือบจมน้ำไป ดึงมิดเลย โอ้ เดี๋ยว จมน้ำ โอ้ งามเลย เรียบร้อย หนึ่งตัว เรียบร้อย โอ้ย เดี๋ยว ไปครับผม ไปต่อ เข้าไปนี่ ข้างหลังนี่ ฮูนี่ยังบ่เอาอยู่ครับผม นี่สองหลังสามหลังที่บ่เอา บ่เอาครับ แต่หลังนี้น่าสิดึงครับนี่ หลังนี้ นี่ เดี๋ยวเก็บปลากัน เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน นี่ ฮูนี่ไปแล้วเมื่อวานนี่ เดี๋ยว เอามาเบิ่งกันเลยครับว่า มีตัวบ่หลัง ดึง นี่เลยครับ ดึงเข้าฝั่ง ดึงเข้าฮู มันน่าจะเป็นการดึงเข้ารู เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ตัวที่สาม หางกุดไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเต่ามากินหางมันนี่ เอาเก็บครับผม ต้องเชือกสีตึงๆ พี่น้อง ดึงมัน นี่ นี่ ตัวบ่ สีดึงๆ นี่ ตัว มีตัวพี่น้อง ตัวครับ มีตัว ยุบยับเลย เดี๋ยว นี่ นี่เลย ดูครับ เตะเล็งเต็ง นี่ครับ น้ำแดงเลย แตกเลย จัดไปพี่น้องเอ้ย นี่ เอา เก็บครับ นกนี่ฮ้องดีพี่น้อง ว่างมากจ้ะผม บรรยากาศแล้วกันครับผม ปลาไหลเต่านี่คือสิบ่ค่อยมาปานใดนะครับผม เพราะหมู่บ้านเอาไปแล้วยามมื้อแลงเนาะ ก็สิได้ใช่ไหมครับ เขาเพิ่นกำลังสิมาหว่านปุ๋ย พี่น้องเบิ่ง วิถีชีวิตชาวนาครับผม มันสิถืกสิแพงก็เฮ็ดคือเก่าครับผม <laughs> แต่เหลือโตนชาวนาเฮาครับผม ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ กระดูก มันสั้นกระดูกสันหลังของชาติดิ เอา รอบนี้สิขึ้นมาครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลังท้ายบ่ถืกนะครับผม เดี๋ยวกลับไปเช็คยอดอยู่บ้านนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปเลยครับผม ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาบัด เดี๋ยวไปเช็คยอดอยู่บ้านพันใบพุ่นครับผม นี่มันไข่วะนะ มันสิไข่บ่ครับเนี่ย โอ้โห นกขาเทียนพุ่นนะ ไป กลับบ้านเราดีกว่า ครับผม นอนน้อยคาเฟ่เฮานี่ เมื่อคืนทำไมก็นอนอยู่นี่นะครับ นอนใต้ฮ่มม่วง เอา นี่ครับ ผลงานเช้านี้ ได้พอผัดหนึ่งอยู่นี่ เมื่อคืนนี่ทั้งต้มทั้งผัดแหละ มื้อนี้คือสิบ่เฮ็ดหยังละปลาไหล <laughs> เมียเหลือเกิน ใช่ไหมมะเหมี่ยว ใช่ไหมคะ ตัวอะไรเนี่ย ฮะ
งู
ฮะ งู โอ้ย ขี้หมางูท่านว่า เอานี่ เอา ทำอะไรกินดีงู ปิ้งไหม ฮะ
กินไหมงูอะ เนี่ย นั่นเนี่ย มันยกหัวด้วย ฮะ น่ะ เนี่ย เอา ส่ำนี้นะครับผม มื้อเช้านี้ครับ พอได้อยู่ได้กินครับผม รวมแล้วได้จัก 3 โลอยู่ครับผม เอ้า เป็นไรอะ ฮะ มันจะขึ้นมาหาคนสวยเนี่ย เนี่ย ใช่ไหม ฮะ มันจะขึ้นมาหาคนสวยเหรอ ใช่ไหม <laughs> หลานน้อยพี่น้องเอ้ย เอา ส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่มื้อนี้ว่าสิพาไปทางไหนกันเนาะ เดี๋ยวว่ากัน เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ เอ้ย พอได้กินอยู่ครับ ใช่ไหมเหมียว ใช่ไหม ยิ้มหวานเนี่ย